สวัสดีค่ะ มารับชม เหรียญที่ส่งมาขายจากทีมงาน ดูเขาทำมาด้วยค่ะ เอ่อคือน้องๆเขาหาเหรียญมาส่งป้านาถนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาส่งเหรียญอะไรมาบ้าง นี่ดู บ้านๆจริง ๆ ค่ะทุกคนนะคะบ้านๆจริง ๆ แม้กระทั่งถุงค่ะ น้องๆน้องเขาแบบบ้านๆจริง ๆ ค่ะ เป็นแบบประมาณว่าแม่ค้า แม่ค้าตลาดสดอะไรประมาณนี้ค่ะ ตลาดแบบบ้านๆนะคะ เป็นขายของชำตามบ้านนะคะเขา เนี่ยแหละค่ะ คนที่ได้เหรียญเยอะที่สุดก็คือคนกลุ่มนี้แหละค่ะ คนที่มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาออกไปก่อนเทนี่ก่อนอ่ะป้านาจับอันที่มุมไว้ก่อนนะที่เขาห่อไว้เนี่ยค่ะอันที่เขามัดยางไว้เนี่ย ทำแบบโบราณเลยเนาะมัดยางมาดูว่าเป็นอะไรทำไมถึงต้องมัดยางไว้ดูเป็นกรณีพิเศษ อ๋อ เหรียญหนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้ายาวค่ะทุกคนอ๋อไม่น่าเขาถึงได้เขาเหรียญเล็กไงเขากลัวหาย เขากลัวหายเหรียญเหรียญเขาเล็กมากค่ะหนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้ายาวเนี่ยแหละค่ะเป็นน่ารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เนี่ยช่อฟ้ายาวคือดูตรงนี้หนึ่งบาทสองเก้าเนี่ยหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวเหรียญเล็กๆเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ เขากลัวหายเขาได้มาเขาดีใจอะเนาะเขาก็เก็บห่อไว้อย่างดีใช่ดูสิ เนี่ยเจอจริงนะคะ เจอจริงมีจริงค่ะในระบบตังทอนนี่แหละนะคะ ที่ป้านาถพูดตลอดว่าก่อนใช้สตังทอนไปรับสตังทอนมาก่อนจะที่จะใช้ออกไปหรือล้วงกระเป๋าออกมานะคะ เหรียญที่เราจะไปหยอดตู้ต่างๆ หรืออะไรเงี้ยค่ะ เสียเวลาพลิกดูนิดนึงแค่นี้เองค่ะ เสียเวลานิดนึงพลิกดูพศ อย่างเจอสองหนึ่งบาทสองเก้าเนี่ยหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าอ่ะ ขอให้เป็นสองเก้าเถอะค่ะ ท่านจะโชคดีทุกทุก บล็อกนะคะบล็อกสั้น ก็รับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้บล็อกยาว ก็รับห้าร้อยบาทเนี่ยเหรียญนี้เหรียญเดียวนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ขายได้ห้าร้อยบาทค่ะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้านะคะ รับจริง จ่ายจริงนะคะ เนี่ยอ่ะมาดูต่อ ดูที่เทออกเมื่อกี้ว่าที่เทออกจากถุงเดียวกันกับอันเนี้ยนะว่ามีอะไร ก็จะมีนะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งยังเหรียญสิบบาทตังทอนสองห้าสี่หนึ่งเหรียญนี้ก็รับหกหกสิบบาทเห็นไหมคะ เสียเวลาพลิกดูพศสักนิดนึงเนี่ยขายได้เลยหกสิบบาท นะคะ โอ้นี่เหรียญอืมโอเคเลยเหรียญที่เขาอ่ะเดี๋ยวดูหนึ่งบาทก่อนละกัน เหรียญหนึ่งบาทที่ ดูว่ามีอะไร อ๋อหนึ่งบาทที่สองเก้าเหมือนกันอ่านี่ช่อฟ้าสั้น อันนี้ก็ช่อฟ้าสั้นอู้ทำไมเจอเยอะจังล่ะ นี่สองเก้าช่อฟ้าสั้น โอเค สองเก้าช่อฟ้าสั้น นี่แหละค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าเห็นไหมคะ ร้อยห้าสิบสามร้อยหกร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเป็นพันสองร้อยห้าสิบ กี่บาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกบาทค่ะถ้าท่านไม่ได้ดูพศนะคะท่านไม่ได้พลิกดูพศ ท่านก็จะซื้อของหรือว่าจะใช้ไปในราคาหกบาทใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ หกบาทหกบาทส่งมาขายให้ป้านาถได้เท่าไหร่นะ อ่า สามร้อยหกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบวกห้าร้อยพันสองร้อยห้าสิบเห็นไหมคะ เงินหกบาทขายได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เรื่องจริงค่ะรับจริงนะคะรับจริง ไม่มีการ ดูอย่างอื่นเลยไม่ต้องว่าขีดตรงนั้นจุดตรงนี้ไม่มีนะคะดูพศผลิตเท่านั้นสายป้านาถนะสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศนี่แหละค่ะดูพศผลิตอย่างเดียวเห็นไหมคะขายได้เลยนะคะเหรียญหนึ่งบาท ที่ว่าที่ต้องรับซื้อราคานี้เพราะว่าเขาผลิตน้อยนะคะเขาไม่ได้มีเยอะๆนะคะเขามีน้อย หนึ่งบาทนะคะเอามาดู หนึ่งบาทรับพศเดียวเท่านั้นนะคะสองห้าสองเก้าพศเดียวเท่านั้นจะมาจะเห็นหลายคนถามรับพศนี้ไหมพศนั้นไหมอะไรเงี้ยนะคะบอกให้ชัดๆเลยว่าไม่รับนะคะไม่รับทุกพศนะคะรับเพียงสองเก้าเท่านั้นค่ะเหรียญหนึ่งบาทต่อมาค่ะเหรียญห้าบาทค่ะ หนึ่งบาทสองเก้าห้าบาทสี่ศูนย์กับสี่หกหกบาทเออหกบาทห้าบาทสี่ศูนย์กับสี่หกสิบบาทก็สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ค่ะนะคะมาห้าบาทต่อ เมื่อกี้อ่าหนึ่งบาทไปแล้วต่อด้วยห้าบาทนี่แหละค่ะห้าบาท ส่งมาขายสองเหรียญสองเหรียญนี้ก็ได้ห้าร้อยบาท เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หกนี่แหละค่ะดูพศอย่างเดียวจริงๆนะคะดูพศเลยเสียเวลานิดนึงนะคะพลิกดูเพียงพศแต่ถ้าท่านไม่ได้สนใจไม่ได้เล่นเหรียญไม่ได้อยากได้เงินเพิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้แต่สำหรับป้านาถป้านาถดูนะคะและคนที่รักในการสะสมหรือเป็นคนช่างสังเกตสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะดูคือ บางทีเราไม่ได้หวังอะไรหรอกเราก็เป็นความสุขของเราอะเนาะถ้าเราเห็นถ้าเราได้แล้วเราก็ นะมีความสุขอะ อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทสองเก้าใช่ไหมคะ เหรียญเนี้ยค่ะช่อฟ้ายาวมีมูลค่าถึงห้าร้อยบาทอะ ส่วนห้าบาทปีสองห้าสี่หก รับซื้อสองร้อยห้าสิบเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อสองร้อยห้าสิบเหรียญห้าบาทนะคะห้าบาทตังทอนนี่แหละค่ะรับสองพศเท่านั้นค่ะ คือสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าสี่หก สองห้าสี่ศูนย์รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทเลยนะคะเหรียญแบบนี้เลยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะเพียงแต่ดูตรงพศเท่านั้นเองสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ราคารับซื้อ สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาท สองห้าสี่ศูนย์ส่วนสองห้าสี่หกรับซื้อ สองร้อยห้าสิบ เนื่องที่ว่าทำไมถึงรับแพงใช่ไหมคะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นไปได้เหรอ รับจริงเหรอ จริงค่ะ รับซื้อจริงนะคะ รับซื้อราคาที่ป้านาถพูดจริงๆค่ะ ขอให้มีมาเถอะ มาหาป้านาถเท่าไหร่ เท่าไหร่เหรียญกี่เหรียญป้านาถก็เอาในราคาที่ป้านาถบอกนะคะ รับซื้อจริงค่ะ สองห้าสี่ศูนย์ที่รับซื้อแพงเพราะเขาหายากจำนวนผลิตเขาเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญเท่านั้นป้านาถพูดไม่ผิดนะคะ สองห้าสี่ศูนย์นะคะ เหรียญห้าบาทจำนวนผลิต หนึ่งหมื่น หกร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะ จึงเป็นราคาจึงหายาก จึงราคาสูงนะคะ เหตุผล แล้วหลายคนอาจจะไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ จริงค่ะ ไม่ต้องขายร้านป้านาถนะคะ ขายได้ทุกร้าน ทุกร้านที่เขารับซื้อเหรียญจะเป็นร้านไหนก็ได้ร้านดังร้านไม่ดังร้านเล็กร้านใหญ่ที่เขาขายเหรียญซื้อเหรียญขายได้หมดค่ะสองห้าสี่ศูนย์กับสี่หกขายได้หมดทุกร้านจริงๆ อยู่ที่ว่าราคาร้านไหนเขาจะให้เท่าไหร่นะคะ แต่ราคาร้านป้านาถก็การันตีไว้ที่สองห้าสี่ศูนย์ สามพันบาท ถ้าร้านไหนเขาให้มากเกิน สามพัน ขายเขาเลยค่ะทุกคนขายเลยจะได้เงินเยอะๆเนาะ แล้วก็สองห้าสี่หกเนี่ยค่ะป้านาถก็การันตีไว้ที่สองร้อยห้าสิบ ถ้าขายร้านอื่นแล้วได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบขายเลยค่ะป้านาถยินดียินดีที่ท่านจะได้เงินเยอะๆนะคะ ท่านจะได้เงินเยอะๆท่านจะได้มีรายได้สูงๆค่ะป้านาถไม่อยากซื้อถูกหรอกแต่ด้วยความที่ซื้อมาแล้วขายต่อไม่ได้ค่ะป้านาถก็ต้องซื้อในราคาที่ขายต่อได้นะ เข้าใจตรงกันเนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อส่วนมากป้านาถก็จะให้ ปักหมุด คิว อาร์ Code นะคะ สแกนมาเลยค่ะ ติดต่อได้